สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโผล่ภาพจระเข้ยักษ์วิ่งเล่นกลางสนามกอล์ฟ #ฟลอริดาเรียกว่าเป็นภาพเหตุการณ์ที่ทำเอาชาวโลกนั้นตะลึงไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับภาพจระเข้ตัวยักษ์ที่กำลังวิ่งเล่นในสนามกอล์ฟโดยไม่มีความกลัวมนุษย์แม้แต่น้อยโดยนอกจากนี้สำหรับที่เกิดขึ้นนั้นชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวได้บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติของมันอยู่แล้วโดยในโลกโซเชียลได้ปรากฏภาพจระเข้ตัวมหึมาสีดำสนิทโผล่ขึ้นมาบนกรีนกอล์ฟข้างบ่อน้ำที่สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งในฟลอริดาสหรัฐอเมริกาทำให้หลายคนได้เห็นต่างทึ่งและตกใจเพราะแม้ว่าชาวอเมริกันจะคุ้นเคยกับ alligator หรือจระเข้โผล่ขึ้นมาตามสนามกอล์ฟแบบนี้แต่จระเข้ตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่สามารถพบเห็นได้บ่อยๆซึ่งคาดว่ามันถูกพัดขึ้นมาโดยพายุอีตาที่ถล่มฟลอริดาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่ภาพนี้บันทึกไว้ได้โดยช่างภาพสมัครเล่นเจฟ โจนใช้กล้องโทรศัพท์มือถือของตัวเองจับภาพได้พอดีในขณะที่จระเข้โผล่จากน้ำขึ้นมาเดินวนเวียนบนบกรอบสนามกอล์ฟ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ